สวัสดีครับสมาชิกท่านผู้ชมทุกๆท่านสำหรับคลิปนี้ผมจะมาคำนวณสูตรแต้มรวม2ตัวบนให้ชมกันนะครับ แต่ก่อนจะมารับชมเรามาดูคำเตือนกันก่อนนะครับ คำเตือนคลิปวิดีโอนี้จะทำขึ้นเพื่อความบันเทิงและสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่มีใครรู้ได้ว่าเลขจะออกอะไรตัวเลขที่ได้จากการคำนวณเป็นการคาดเดาไปตามสูตรโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะครับ หากชอบแนวทางแบบนี้ก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่งการแจ้งเตือนไว้ด้วยครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่อง สูตรหวยไทย56โชคดีครับต่อไปเรามาเริ่มคำนวณกันดูนะครับ ปีที่9เนาะคลิปแรกของบนนั่นเองนะครับ ดีดูที่มาของตัวเลขกันนะครับ วันนี้จะใช้วัดที่3สูตร ที่3สูตรที่ยังไม่หลุดเนาะ3สูตรนี้มา จับชนเด่นนั่นเองนะครับจับชนนะ ชนไม่ใช่จับคู่จับชนก่อน ตัวเด่นก่อนค่อยไปจับคู่นั่นเองครับ สูตร A2 นี่คือแม่สูตร A นะครับเลือกสูตร A ไป1สูตร สูตร A2 คือสูตรที่ยังไม่มีตำหนิเนาะ ยังไม่มีหลุดตั้งแต่ สูตร2หน้ากระดาษนั่นแหละยังไม่หลุดนะ เข้ามาตลอดถ้าหลุดจะขีดแบบนี้นะ ถ้าหลุดเขาจะขีดแบบนี้แบบนี้แบบนี้เนาะ สูตรที่ยังไม่หลุดงวดนี้เนาะงวดที่แล้วก็ได้แต้ม1 9บวก2ได้1นั่นเอง วันนี้ได้7 8 9 0 1 2 3 5สูตรมุกมันจะเข้าทั้ง4สูตรนะ เดินทั้ง4สูตร แต้ม1แต้ม1แต้ม1ผมเลือกสูตรที่ยังไม่หลุดไปนะ A 2นั่นเองนะครับ7 8 9 0 1 3 5เลือกสูตรนี้ไปนั่นเอง 0 1 3 5ยังไม่หลุดเนาะ A 2และ สูตร B สูตร B งวดที่แล้วก็ยังไม่หลุดเนาะ นี่สูตร B หรือสูตรเดียวนะ เฮ้ยหลุด1งวดเนาะสถิติหลุด1งวดแต่งวดที่แล้วก็ไม่หลุดนะเข้ามา B ใครเอาไปก็ใครเอาไปใช้ก็ได้นะครับนี่สูตร B นั่นเองนะครับแต่ผมจะเลือกวัดดวงมาที่สูตรที่ไม่หลุดเนาะงวดนี้เนาะ จะวัดน้อยน้อยน้อยสูตรดูนะครับ แล้วสูตร C สูตร C เหลืออยู่3สูตรหลุดสูตร1เข้า2สูตรงวดที่แล้วเนาะสูตร C เนาะ สูตรกากบาทเราก็โละไปนะหลุด ไม่สวยกากบาทโละออกไป เหลืออยู่1 1 3 4แล้วโอ้1หลุดเนาะไม่เคยหลุดนะในยืนสูตร2หน้ากระดาษแล้วยังไม่หลุดเพิ่งหลุดงวดนี้งวดแรกนั่นเอง ก็ให้ดูก่อน ตัวนี้หลุด2งวดหลุด2งวดแต่ระยะสถิติเดินดีทั้งหมดเนาะ แล้วงวดที่แล้วก็เข้ามาแต้มหนึ่งทั้ง สูตร3สูตร4เนาะสูตรนี้พักงานใครอยากเอาไปใช้งานก็ได้ตามใจชอบเลยนะครับ แต่ผมจะใช้สูตรที่ยังไม่มีตำหนินั่นเองงวดนี้เนาะ 4มีตำหนิอยู่แต่ก็เข้ามาในงวดที่แล้วนะ แล้วก็สูตรดีของใช้นะ D1 D2 เนาะที่ยังมีตำหนิ นี่คือแม่สูตรดีสูตร2หน้ากระดาษมาแล้วแหละ สูตร1ก็หน้ากระดาษ2หน้ากระดาษมาแล้วแต่ละสูตรเนาะ ถ้าเดินต่อเนื่องจะเป็นยังไง งวดที่แล้วสูตรดีเข้าทั้ง4สูตรเนาะ ถ้า ผมจะเลือกสูตรที่มีตำหนินั่นเองสูตร D1 กับ D2 ไปนะ D1 1 2 3 4 5 7 8 9 1 2 3 4 5 7 8 9เนาะนี่ D1 นั่นเองนะครับ D2 9 0 1 2 3 4 5 7สูตรนี้เนาะ D2 9 0 1 2 3 4 5 7นี่ไงสูตรที่ยังไม่มีตำหนิเอา3สูตรนี้ไปนะครับ สูตรอื่นก็เข้าหลายสูตรอยู่นะถ้าใคร ชอบสูตรไหนก็เลือกใช้สูตรนั้นก็ได้ตามใจชอบนะแต่ให้ชมทั้งหมดทุกสูตรแล้ว ทุกสูตรก็ให้ลงทั้งหมดแล้วนะครับแต่ผมจะเลือก2 3สูตรนี้วัดดวงเนาะ แต่ไม่ทิ้งนะจาก สูตรที่ไม่ได้คัดก็ยังไม่ทิ้งดู ไป จะใช้3สูตรนี้วัดดวงนะครับถ้าเขาหลุด ถ้าเขาเข้าต่อก็โอเคถ้าเขาหลุดก็ เอาสูตรที่ยังไม่หลุดใช้งานนั่นเองนะครับ วันนี้ชนได้ที่1 2 3 5 7 9เนาะวัดดวงมาที่3สูตรที่ยังไม่หลุดเนาะถ้าเขาเข้ามาอีกก็ยังไม่หลุดเลยนะระยะยาว1 2 3 5 7 9เนาะ1 2 3ชนอย่างนี้เนาะ5 7 9นั่นเอง1 2 3 5 7 9นั่นเอง1 2 3 5 7 9นี่ไปชนที่3สูตรอย่างนี้เนาะ แล้วก็มาจับคู่2ตัวบนจากสูตรแต้มตรงนี้เนาะ1 2 3 5 7 9โอ้มันมาตัวหนึ่งอันนี้ไม่ใช่เนาะ4ไม่ชน4 2 2สูตรตัวนี้ไม่ใช่นะ เกินมา1ตัว หรือมันจะออกตัวเกิน คัดออกนะแถวนี้ ไม่ใช่นะ อันนี้เกินมานั่นเองนะครับอ๋อเกินมา สับสนไปหน่อยนะครับ มันจะเป็น 1 2 3 5 7 9เนาะแต้มล่างนั่นเอง ก็แต้มล่างจับคู่สมล่างจากสูตรแต้มได้ดังนี้นะใครบางคนก็จับไม่เป็นบางคนมาใหม่จับไม่เป็นบางคนไม่เข้าใจบางคนเก่าอยู่แล้วก็ เข้าใจง่ายนั่นเองมันมี2แบบเนาะ มี2บางคนก็ไม่เข้าใจเอ๊ะมันคืออะไร แต้มล่างบางคนก็ แค่ได้ยินชื่อก็เข้าใจแล้วนั่นเองไม่ต้องอธิบายมากบางคนก็ต้องอธิบายนั่นเอง ที่อธิบายก็เพราะ คนใหม่ยังไม่เข้าใจนั่นเองนะครับ แต้มล่างก็หมายถึงอะไรบวกกันได้แต้มตามนี้เนาะ1 2 3 5 7 9ที่มันเด่นเนี่ย อะไรบวกกันได้1ก็แถวนี้เนาะ อะไรบวกกันได้1นั่นเอง ก็แถวนี้0บวก1ได้1 2บวก9ได้1 3บวก8ได้1 4บวก7 5บวก6ได้1นั่นเองความหมายในแบบนี้เนาะ อะไรบวกกันได้2ก็แถวนี้ อะไรบวกกันได้3ก็แถวนี้ลงท้ายด้วย3นั่นเองนะครับสูตรหวยเขาไม่ทดเนาะ ก็เลย ก็เรียกว่าตัวเดียวไปเลยเนาะ อะไรบวกกันได้5ก็ตามนี้จะเป็น5หรือ15ก็ตามนี้เนาะ ให้ลงท้ายด้วย อะไรบวกกันได้7ก็แถวนี้อะไรบวกกันได้9ก็แถวนี้นั่นเองนะครับ เราคงจะมาคัดด้วยสูตรเด่นเนาะเด่น10หน่วยบน ของเราเนาะ เพื่อหาตัวให้ได้น้อยชุดเป็นคลิปแรกเนาะ คลิปแรก เด่น10หน่วยบนของเราใช้สูตรนี้เนาะ เมื่อกี้หลุดใช้4สูตรหลุดไปสูตรหนึ่ง สูตรที่ไม่หลุดเนาะ A1 เนาะเด่น110หน่วยมาได้ทั้ง100ทั้ง10หน่วยเนาะใช้ได้ทั้ง110หน่วยก็ได้10หน่วยก็ได้เนาะ บ้านมา10หน่วยยังไม่หลุด นี่คือแม่สูตร A1 A2 A3 ชนกัน1 3 4 6 7เนาะ1 3 4 6 7เองนะครับ เด่น10หน่วยนั่นเองมา10หน่วย10หน่วย10หน่วย มา10มาหน่วยนั่นเองที่5มา10 2มาหน่วยนั่นเอง1 3 4 6 7พี่น้องที่ติด1 3 4 6 7ก็จุดไว้เนาะ1 3 4 6 7 1 3 4 6 7 1 3 4 6 7ไม่ติดผ่านเนาะ1 3 4 6 7 1 3 4 6 7ไม่ติดผ่าน1 3 4 6 7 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 1 3 4 6 7ติดสักตัวหนึ่งก็จุดไว้งี้นะ1 3 4 6 7 1 3 4 6 7ไม่ติดผ่าน1 3 4 6 7 1 3 4 6 7นั่นเองนะครับ ในสูตรที่2ของเรานะครับ เด่น10หน่วยที่จะนำมาเทียบชนใช้งานกรรมการ สูตร B และสูตรหน่วย B นั่นเองนะครับและสูตรหน่วย B B1 B2 B3 สูตรนี้พิเศษก็ใช้2แบบเนาะใช้ได้2แบบ ชนกันแล้วเด่น10หน่วย1 2ชนกันแล้วเด่น110หน่วย มา2ตัว110หน่วยนั่นเอง คู่110ก็ได้100หน่วยก็ได้10หน่วยก็ได้ วันนี้มาคู่78ใช่ไหมมาคู่10หน่วยนี้มาคู่110 100หน่วย110มาคู่10หน่วย มาคู่110 100หน่วย100มาคู่110 100หน่วย10หน่วย วันนี้309นี่มาคู่100หน่วยเนาะ39วันนี้มาคู่10หน่วยเนาะ52งวดล่าสุด392นี่มา32มา100หน่วยนั่นเอง วันนี้สามารถมาได้ทั้ง2ตัวนะ สามารถนำไปใช้ได้2แบบ1คู่110หน่วย2 10หน่วยนั่นเองมา1ตัว ผมคลิปนี้เอาไปทำเอาไปใช้10หน่วยนั่นเอง01349เนาะ01349 01349ชุดนั้นที่ติด01349เนาะ10หน่วยจุดไว้เนาะ01349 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 01349ติด01349ให้จุดไว้เนาะ และ10หน่วยของเราจากสูตรนี้นะ จากสูตรจับคู่ A เมื่อแล้วจับคู่2สูตร เข้า1สูตรหลุด1สูตรเอาไปจับคู่กัน วันนี้จะใช้สูตรที่มันเข้าเนาะ สูตรจับคู่ A หลุดไปสูตรจับคู่นี้หลุดไปเนาะ สูตรนี้จับคู่เข้า 09เข้า52เข้าเมื่อยังไม่เคยหลุดเนาะ มานี่จับคู่จะหลุดเนาะ มาแค่ตัวชน มาแค่ตัวชนคือ2เนาะ มาแค่ตัวชนคือ2ตัวชนเข้าอันเองตัวเด่นเข้าอันเองเด่นสิบหน่วยเข้าให้จับคู่เข้าแล้วก็ พักงานสูตรจับคู่ และใช้สูตรเด่นได้เนาะ ก็1458เนาะ10หน่วย1458เด่น10หน่วย1458จุดไว้เนาะจะชุด1458ชุดไหนติด1458ก็จุดไว้458นั่นเองนะ1458 ลืมตรงนี้อีกแถวนี้นะ1458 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 1458โอเค และอีกสูตรหนึ่งให้4สูตร ตัดตัวนี้เนาะ คู่สูตรเด่นในสูตรจับคู่ข้างบนสูตร A นะครับ ไอ้สูตร B ไม่ใช่สูตร D สูตร B มี1มี2งวดที่แล้วมา เข้าทั้งเด่นเนาะ เห็นลงเห็นงวดแรกเนาะ จับคู่เข้าเนาะนี่09ก็เข้า52นี่25ก็เข้างวดที่แล้ว92นี่มี29ก็เข้า แล้วก็เด่นก็เข้าเนาะ เด่น10หน่วยก็เข้าเนาะ15งวดผ่านแล้วเนาะ เมื่องวดนี้จะเอาไป ทำสูตรจับคู่นี่งวดสูตรนี้นะจะมาจับให้ชมกัน หรือใครจะไปจับก่อนก็ได้ตามใจชอบเลยนะครับขึ้นเด่น012นะ อันนี้012ชุดไหนที่ติด012นะจุดไว้เลยนะ012เอา4สูตร012 012 012 012 012ชน4สูตร012 012 4สูตร012 012 012ชน4สูตร012 012 012ชน4สูตร012 012ชน4สูตร012โอเคนะครับ4สูตรจะให้เป็นเด่นสีชมพูนะครับนี่เป็นคลิปแรกของบนเนาะ ผมจะเอาตัวนี้ไปสูตรยืนเลย ยังไม่เคยมีตำหนิยังไม่เคยหลุดนะ ยังไม่เคยมีตำหนินะสูตรแต้ม3สูตรนี้ แต่มันจะเข้าต่อหรือไม่ไม่รู้นะ แล้วก็3สูตรเป็นสูตรรองนะผมจะใช้เด่นสุดกับเด่นรองกลุ่มนี้เลยไปเทียบ ไปคัดออก ด้วยสูตรอื่นนะมาเทียบชนให้มันเหลือน้อย ชุดนั่นเองนะครับ นั่นเอง เด่นสุดก็จะอยู่ในกลุ่มสีชมพูนะครับ กลุ่มเลขเด่นในชุดเด่นเนาะ ชน3ไอ4สูตร นั่นเอง ถ้าชน3ใน4ก็จะเป็นสีเหลือง นี่กลุ่มเด่นสุดเลยนะครับเด่นสุดเลยนั่นเองนะครับ นี่สุด และ กลุ่มเด่นรอง คลิปแรกเลยเป็นคลิปยืนเลย ลองจะบนผมจะคัดเอาในกลุ่มสีเหลืองและกลุ่มสีชมพูคลิปนี้เลยของบน ด้วยสูตรอื่นๆอีก นั่นเองมาเทียบชน เมื่อลงให้ชมสูตรอื่นแล้วนั่นเอง จึงจะคัด นั่นเอง นี่เป็นสูตรที่ยังไม่หลุดเนาะสูตรที่ยังไม่มีตำหนินั่นเองยังไม่เคยหลุดนะ เด็กคลิปไอ้งวดก่อนๆนั้นจับ ทุกสูตรรวมสูตรเนาะอันนี้จับแยกสูตรเอาสูตรที่ยังไม่เคยมีตำหนิ มาวัดดวงนั่นเองนะครับ ยังไม่เคยหลุดเลยนะครับ2 ปีมาแล้ว ว่าไปตามสูตรเนาะ3 สูตรนี้นะไม่เกี่ยวกับสูตรอื่น3 สูตรนี้ยังไม่เคยหลุด2 ปีมาแล้วนะครับ ไม่เกี่ยวกับสูตรอื่นนะครับตามสูตรนี้ D2 D1 D2 2 ตัวบนจากสูตรนี้ยังไม่เคยหลุด2 ปีแล้วนะครับจาก3 สูตรนี้นะ ก็จะอยู่ในกลุ่มนี้นะครับ เป็นแต้มเด่นไอ้แต้มเด่นทั้งหมดเนาะ1 2 3 5 7 9เนาะ ชนเด่น3 สูตร และเมื่อเอาชน2 ตัว เด่น10 หน่วยบนมาชนก็จะได้กลุ่มเด่นในสีชมพูเด่นสุด ในสีชมพูชน4 สูตรเด่นรองในกลุ่มสีเหลือง ผมจะพิจารณาในกลุ่มสีชมพูนี่แหละกับกลุ่มสีเหลืองนะ ไปเทียบชนอื่นๆนะครับคลิปนี้เป็น EP ที่9แล้วนะครับ เป็นคลิปแรกของบนแต่คลิปล่างลงให้แล้วทั้ง8 คลิป ถ้าอยากเห็นสูตรล่างมันเดียวเห็นคลิปอื่นๆเนาะให้กดที่ชื่อช่อง สูตรหวยไทย56นะครับไปที่ช่องเลยนะครับ และกดคำว่าวิดีโออีกหนึ่งครั้งก็จะเห็นคลิปทั้งหมดไม่ตกข่าวนะครับมีหลายสูตรให้เลือกใช้ชมกัน ชอบสูตรไหนก็เลือกใช้สูตรนั้นชอบชุดไหนก็เลือกใช้ชุดนั้นได้ ตามใจชอบเลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็เพียงแค่นี้ก่อนนะครับขอให้สมาชิกท่านผู้ชมทุกๆท่าน จงโชคดีครับ